สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ปูไข่ดองเน้นๆพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเบิ่งไข่พี่น้องแบบเต็มกระดองเลยไข่เด้นี่พี่น้อง มาพี่น้องมาห้าตัวบ่ประมาณห้าตัวเอ้ากับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องโดนแล้วบ่ได้จัดเบิ่งที่พี่น้องน้ำจิ้มก็ได้โอ้ยบ่ได้จัดปูไข่ดองโดนแล้วผักกับผักแก้มพี่น้องผักกรอบนะครับผักกรอบบักแตงแหน่บักถั่วนำบักถั่วพูพร้อมเอ้ามาเห็นอยู่ทางหน้าเบิ่งแต่ปูไข่ดองบาดนี่มาเด้อพี่น้องเด้อบ่าวท้าวสิขวดขวดใส่โอ้ยไข่หยังมาโพดแท้พู้นนะเบิ่งติพี่น้องอืมล้นบ่วงเลยเอ้าเอาแบบนี้บ่พี่น้องซั่วใส่กระดองเนาะจังสดบ่บาดนี้เฮ้ยบ่าวท้าวสิใส่จั่งใดล่ะบาดนี้มาล้นไปโลดพี่น้องแซ่บๆนำบ่าวท้าวอืมเพิ่นว่าต้องกินแบบนี้อืมเบิ่งพี่น้องน้ำโตอันน้ำอันนี้ซ้ำๆคือกันบีพี่น้องมันใหญ่ใหญ่หลายเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้ออืมหยดติ่งๆเลยขาไว้ทีหลังจั่งว่ากันอู้ <coughs> ปาด <coughs> อู้แล่นเลยเบิ่งขาไว้บ่าวท้าวกระเทาะมาแล้วหน่อยหนึ่ง <coughs> โอ้ยพุ่นน่ะเนื้อมันพี่น้องปาดเนื้อหวานเนื้อหวานโอ้ยนี่ฟิวกินปูใส่กับทุ่งนาพี่น้องนี่เห็นบ่เป็นหยังบ่าวท้าวคือบ่ได้กินขามันช่วงที่บ่าวท้าวกินมันแกะยากจังซี่พี่น้องไปแกะนอกจออืมเอ้าไข่กวางโจโก้อย่าเพิ่งมาอันนั้นนำขามัน <laughs> แบ่งก่อนอุ้ยที่โคเล่โคเล่สดเลยบาดนี้ อื้อหือ อื้อ เนื้อ เนื้อ ปาด อุ้ยแข็งขนาดเบิ่ง เมนูกินยากวันกินปูอันนั้นมื้อน่ะ ปาดพุ่นน่ะ ปาดโต เอาไปจัดการนอกจอพี่น้องต้น ใส่เข้าไป ต้องบีพี่น้อง ต้องบีออก นะ อาหารบ้านเฮาก็กินคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พูดนะ เอาจั่งซี้พี่น้อง น้ำจิ้มเด็ดๆ แซ่บอยู่สมบัติ <laughs> แซ่บริมฝีปากพี่น้อง เบิ่งติ บีออกมาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ ไข่มัน ปาดพุ่นน่ะ ไข่เน้นๆ โอ้ คักหลายพี่น้อง เนื้อหลายๆ ไข่เน้นๆ พู้นน่ะ อืม อืม อยู่กระดอง เดี๋ยวจัดพี่น้องอยู่กระดอง ขาอีโป้มันบ่ได้ถิ่มเด้อพี่น้อง เอาไว้จัดนอกจอ อืม แกะยาก อืม ตัวนี้เคาะมาจนแตก อู้ สดๆนี่คักเลย อืม จังไปกระเทาะเอา อืม ใส่ตัวนี้ก่อนมัน อืม เฮ็ดเป็นสองคำครับแต่ละอัน คันซั้นบ่ได้ ราด กวดบาดนี้ อืม เออ ได้ฟีลกว่ากันพี่น้อง อืม เพิ่นว่าบ่าวท้าวถิ่มมันขาอีโป้มันบ่ได้ถิ่มเด้อพี่น้อง อือ เดี๋ยวไปจัดนอกจอแกะยาก มันแกะยากมันก็คือว่าเนาะ ใส่นอกจอไปเลย <coughs> เบ้ย ลงหัวข้อแล้วพี่น้องมัน <coughs> ปาด <coughs> ลงหัวข้อเลยบัดนี้ โอ้ย คักคัก <coughs> บ่าวท้าวสั่งอยู่ไสวะติ บ่มีเพจมีหยังครับ บ่าวท้าวโทรสั่งเอาโลด <coughs> ร้านโขงเจียมกุ้งสดพี่น้อง ในตัวเมืองอุบลแหละ อุบลบ้านบ่าวท้าวก็มีแบบสดๆแบบนี้ <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง <coughs> พาด ลงหัวข้อเทื่อลง เขาเอิ้นหยังก่อน <coughs> มันลงลงหัวข้อเทื่อเดียว ไปเลย อืม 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 เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง บ่ได้ถิ่ม เอาไว้ก่อน <laughs> บ่าวท้าวสิจัดอยู่ โอ้ เห็นนั่นไกลทางบ่ได้เด้อบาดนี้ อืม ห้าตัว มีตัวใหญ่ เบิ่งงามอีโป้มันโลดนะพี่น้อง เอา เดี๋ยวจัดการนอกจอทีหลังพี่น้อง งามอีโป้มัน นี่ โอ้ อันใหญ่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอาไข่มันออกก่อน อืม แต่ไข่มันก็เต็มที่เลยพุ่น เต็มบ่วง อืม <coughs> ไข่เน้นๆเลยเด้อพี่น้อง แบ่งสรรปันส่วนก่อน เอาขึ้นมาบัดนี้ เอามาโคเล่ใส่นี่ ประเภทปูนี่เนาะก็กินยากเลยพี่น้อง <laughs> ว่าสิกินใส่กับข้าวเจ้าให้พี่น้องเบิ่งยามใดก็บ่ได้ลอง เอ้ย เอาลงส่วนลงไปจั่งใด นี่ อืม อืม สะใจบ่าวท้าว เป็นเมนูที่เปลืองที่จูพี่น้อง <coughs> เนาะเก็บขาโอ้ย เก็บขาโอ้ย นี่พี่น้อง <coughs> เอาไว้จัดการนอกจออู้ยมีแต่อันใหญ่ๆ หลายอันเลยพี่น้อง สี่ห้าอัน คุณ ขาโอ้ยมันไว้จัดการที่หลังพี่น้อง <coughs> เอาทุลักทุเล เพื่อสิแล้ว <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกหม่องทุกบอนที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับกินปูไข่ดอง ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่กับไข่หลายแซ่บมัน นัว ใส่กันกับผักกรอบเนี่ยบักถั่วนำอู้ คักหลาย พี่น้องว่ากินกับข้าวเจ้าว่าซั่นบ่าวท้าวยังบ่ทันเคยจักเทื่อ <laughs> สิได้ลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่ เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ